สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวมุกดา หรือก๋วยเตี๋ยวเรือมุกดานั่นเองนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่ามันแซ่บ ก็เลยว่ามาแวะกินแบบชิวๆ เบิ่งจักมื้อ อันนี้เป็นเมนูอาหารครับ มันก็มีหลากหลายอย่างหลากหลายเส้น เกาเหลา แคบหมู ลวกจิ้ม ข้าวเปล่า แล้วแต่สิมัก ไอติมก็มีครับ สำหรับคนกินเผ็ดและอยากต้องการของหวานนะครับ อันนี้เจ้าของร้านเพิ่น นี่ครับ มะพร้าวปั่นไอติมก็มีให้ครับ อ้าว สั่งไปแล้วครับ เนี่ย เจ๊ฟ้าสางก็ทำการปรุง โอ้ ใส่พริกหลายแท้ เขาเตือนบอกว่าบักพริกทางร้านนี่เผ็ดแฮงก็ค่อยๆ ใส่เด้อครับ แต่ว่าเจ๊ฟ้าสางนี่มักกินเผ็ดกินส้มนะ หยอกใส่สักเล็กน้อย เพิ่นว่า เอ้า คนๆ มันเข้ากันเอื้อย เอ้า พิกัดร้านก็อยู่ลานบิ๊กซีครับ นะครับ ลานบิ๊กซี ติดกับบิ๊กซีเลยล่ะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือมุกดา และร้านนี้ก็ขายข้าวมันไก่พร้อม เฮาเคยมากินแล้วเทื่อนึงนะ ผมนี่เป็นคนมักกินส้มกินหวาน เผ็ดสักเล็กน้อย ผมก็ใส่น้ำตาลไปหลายเติบนะ ใส่น้ำตาลไปอันพุ้นละ เคิ่งอันกระปุกพุ้นละ ใส่หลายโพด เอ้า เติมบักพริกไป เจิบ เทลงไปสักเล็กน้อย เอา สองอันก็แล้วกัน เอา สามซั่น เอา ย่านบ่พอ สาม เอา ว่าสิเอาสี่ก็ย่านเผ็ดโพดนะครับ เอาส่ำนี้ละ มาบัดนี้ โอ้ย เหี่ย ห้าขวบ โอ้ย เกือบตก เอา คน จับ คนที่ถามว่าลุงต่ายไปไส ลุงต่ายเป็นคนถ่ายครับคลิปนี้นะครับ อ้าว คนให้มันเข้ากัน ผมสั่งเป็นเกาเหลาครับ เกาเหลาเนื้อกับหมูแหน่ โพดโพ แย่งกันกินอยู่ได้นำกัน ยังสิมาแย่งกันกินอยู่ โอ้ย เพิ่นนี่ โอ้ จักเป็นหยัง เอา ยำ อู้ ลูกชิ้นเต็มๆ โอ้ แป้งหลายแฮงเนาะ ว้าย เว้าหยอก บ่แม่น เนื้อเต็มๆ ล้วนๆ แป้งก็มีอยู่เล็กน้อย ครับ อันนี้เป็นเนื้อครับ เนื้อตุ๋นเปื่อยๆ นะ คำใหญ่ๆ มาพี่น้องครับ แซ่บนำกัน เป่าก่อนมันฮ้อน เอาอีกก่อนจักคำ นี่ซดแบบเต็มที่เลย น้ำตกก็เข้มข้นครับ เนื้อก็ให้จัดเต็ม ผู้ใดอยากกินก็มากินได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือมุกดา หรือมุกดาข้าวมันไก่ล่ะครับ ร้านเดียวกัน เพิ่นขายสองสามอย่างพุ้นละ หลายอย่างอยู่ มาเลยพี่น้อง มากินนะครับ เอ้า แซ่บครับ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน โอ้ย เดี๋ยว มันบ่ได้เหนียวเด้อพี่น้อง แข้วผมบ่ค่อยดี ยำยากเนี่ย ดูดน้ำก่อน เย็นๆ อ้าย มีแฮงแซ่บ ลูกชิ้นจักอันมันก่อนดู มากินนำกันครับ มา พี่น้องเอ้ย เอาเด้อ สาม สอง หนึ่ง ยัด นี่ สุดยอด รสชาติแบบอร่อยมาก จุยซี่มากเลย แซ่บครับ สุดยอด เอาเจ๊จัดเบิ่งดูเจ้า ฮอดคิวเจ้าแล้ว ได้ค่ะ เอา นี่เป็นเส้นหมี่ขาว มีเทิงเนื้อ แล้วกะอีหยังเกาะ เนื้อหมู แล้วกะตับ ยัดเลย โอ้โห ผู้น้อยๆ คือกินคำใหญ่เลย เอา กินได้หลายเอื้อย สิได้มีแฮงด่าผัว ซ่างว่า บ่เคยว่าผัวจักเทื่อ ฮักผัวกะด้อ เพิ่นว่า เอา แล้วแต่ ให้ผู้ชมทางบ้านตัดสินใจเอานะครับ พิกัดร้านก็อยู่นี่ล่ะครับ บิ๊กซีอุบลเฮานี่ละ ข้างๆ บิ๊กซีอุบลเลยครับ หม่องโซนของกินหลากหลายนี่ ย่างมาพ้อโลดนี่ร้านเนี่ย ผู้ลางคนเพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าบอกพิกัดร้านแหน่ บ่เคยบอกจักเทื่อ ผมบอกสู่คลิปครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มากินตามครับ โอ้ย ฮ้อนเผ็ดเพิ่นว่า โอ้ย แซ่บอยู่ เอ้า อีกจักคำมาก่อนดู อันนี้เป็นผักเน้นๆ ครับ เพราะว่าเนื้อกินเบิดแล้วครับ มา พี่น้องครับ กินนำกัน คำใหญ่ๆ เป่ากับมันฮ้อนนี่ ยัดเข้าไป โอ้ แซ่บ โอ้ย มักหลาย สุดยอด น้ำซุปก็หอมกลมกล่อม ผู้ใดบ่มักปรุงก็สามารถกินได้เลยเด้อครับ รสชาติเพิ่นค่อนข้างที่จะถูกปากอยู่ เทิงกินเทิงเหงื่อแตก แซ่บหลาย เอา ยัด สาม สอง หนึ่ง อ้าย มีแฮง โอ้ย สดชื่น สดชื่นจริงๆ เลย คนอีกจักคำก่อน เอาอีกก่อน ให้มันเบิด มาเด้อครับ มากินข้าวนำกัน สาม โอ้ บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวแหม ยัด เรียบร้อย แซ่บครับ เกือบเหี่ย เปื้อนปากสักเล็กน้อย ซับออกก่อน มันสิแสบปาก สุดยอดครับ แซ่บ เอ้า เจ๊ฟ้าสางต่อเลยเจ้า ยาบ เอา ยำ เส้นกะลวกพอดี บ่เละ บ่อืดนำ ลูกชิ้นสองหน่วย เจ้าสิใส่เบิดคำเลยบ่ แม่น สิใส่จังซี่ละ มาพี่น้อง ยัด คำใหญ่คำโต สุดยอดอีหลีครับ ยอดเยี่ยม โอ้ย สมัคร มากินเด้อพี่น้อง เฮ้อๆ